เอาปูนปูน
วายกับเพื่อน
ปูนปูน ฉึกชักฉึกชักฉึกชัก ปูนปูนฉึกชักฉึกชักฉึกชัก
รู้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 
ปูนปูน
รถใหญ่มารถใหญ่มา
ไปนั่ง ไปกำเงินไปนั่ง ปูนปูนฉึกชักฉึกชักฉึกชักเอ๊ะกำเงินนั่งเร็ว อ๋อข้างนี้ข้างนี้เป็นผักข้างโน้นเป็นผลไม้ ปูนปูนฉึกชักฉึกชักฉึกชัก ปูนปูนฉึกชักฉึกชักฉึกชัก
เมื่อย
เหมือนอยู่นะเนี่ย ทรงเหมือนเลย เออขึ้นรถไฟเหรอ ฮะพัดขึ้นรถไฟเหรอ ใช่ไหม ฮะขึ้นรถไฟปูนปูน